สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่กันที่ กลุ่มแม่บ้านทอผ้าลายโบราณบ้านดงอูทองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.
Drugs, give me drugs, give me drugs. I don't need it, but I'll sell what you got. Take the cash and I'll keep it. Eight legs to the wall. Hit the gas, kill 'em all. And we crawl, and we crawl, and we crawl. You be my detonator. Love, give me love, give me love. I don't need it, but I'll take what I want from your heart. And I keep it in a bag, in a box. Put an X on the floor. Give me more, give me more, give me more. Shut up and sing it with me. For my security, to every enemy. We're on your property, standing in V formation. Let's blow an artery. Plastic surgery. Keep your apology, give us more detonation.
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
ภูมิปัญญาท้องถิ่นคือ ความรู้ ความสามารถในการดำเนินชีวิตอยู่ในพื้นที่นั้นๆ โดยใช้สติปัญญาสั่งสมความรู้อย่างแพร่หลาย ผสมผสานความกลมกลืนระหว่างศาสนา สภาพภูมิอากาศ สภาพแวดล้อม การประกอบอาชีพ และกระบวนการเหล่านี้มาหลายชั่วอายุคน ซึ่งวิธีการดำเนินชีวิตของมนุษย์นั้น เกิดจากการเรียนรู้และสั่งสมประสบการณ์เป็นระยะเวลายาวนาน โดยอาศัยภูมิปัญญาที่มีอยู่มาใช้ในการตั้งถิ่นฐาน การประกอบอาชีพ การปรับตัว และการแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต จนเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของธรรมชาติและสังคม ภูมิปัญญาเป็นความรู้ที่ประกอบไปด้วยคุณธรรม ซึ่งสอดคล้องกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้าน ในวิถีดั้งเดิมนั้น ชีวิตของชาวบ้านไม่ได้แบ่งแยกเป็นส่วนต่างๆ หากแต่ทุกอย่างมีความสัมพันธ์กัน การทำมาหากิน การอยู่ร่วมกันในชุมชน การปฏิบัติศาสนา พิธีกรรม และประเพณี
พอทำใช้มั่งคน พื้นที่ คนข้างนอก เขามาเห็นเข้าเขาก็สนใจเราก็ทำ ขาย
ค่ะ
ได้เงินเราก็มารวมกลุ่มกัน เริ่มทำ เริ่มทำรายได้ดีเข้าจากทำไร่ก็มาอาชีพตรงนี้เป็นอาชีพเสริม
อ๋อค่ะ
เป็นตรงนั้นไม่ได้เนอะมันเป็นอาชีพเสริมนี่จากเขาทำไร่อ้อย จากทำไร่อ้อยว่างก็ทำ
ว่างๆจาก แล้ว
เอาว่างเอาที่ว่างมาทอ20 คน
20คน
หมุนเวียน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวก ผู้สูงอายุ
ผู้เฒ่า จ้ะไม่อายุน้อยก็มี จากที่ว่าง
เอาขวดว่างก็มาทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ว่างก็ทำจากทำไร่ไง พอเริ่ม จากที่ว่า จากทำใช้เองก็มาเริ่ม ทำขายได้เขาก็เริ่มทำจากว่างจากทำไร่เขาก็มา ทอผ้ากัน
แล้วค่ะ
ถ้าผ้าขาวม้าก็ผืนละ200ถ้าถุงก็250นี่มันมีตลาดส่งที่100 ปี มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ เราก็เลยทำกันตรงนี้
ก็คือส่งที่ตลาด100 ปีนี่เหรอคะ
แล้วก็มีพวกคนที่อื่นมา ดูงานมาเที่ยวกัน มันเป็นอาชีพเสริมอะถ้าเอาจริงๆจังๆมันไม่ทันเนาะไม่พอ กิน <laughs> มันเป็นอาชีพเสริม ให้คนแก่มาปั้นรอดอะไรเงี้ยช่วยกันเงี้ยเป็นกลุ่ม เราก็อยากจะให้เป็นที่เรียนรู้ เพิ่มไอ้เหมือนที่เรียนรู้ให้คนที่เขามาดู ให้ได้รู้ว่า บ้านเรามี อย่างเงี้ย พอเพียง
ค่ะเป็นเหมือน
เป็นศูนย์เรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้ เป็นแบบต่อยอดจากคนเฒ่าคนแก่ที่เขารุ่นเนี้ยเขาก็ทำกันไม่ไหวแล้วรุ่นหลังมันก็ เผยแพร่กันไปต่อยอดกันไป ก็มีแค่นั้นแหละ
ก็ขอบคุณคุณป้าค่ะที่มาให้ข้อมูลกับพวกเราค่ะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
นี่ก็เป็นบรรยากาศของคนผู้สูงวัยนะคะที่มาทำงานในกลุ่มแม่บ้าน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอย่างที่คุณป้าสายชนได้บอกไว้ตอนแรกค่ะว่ามันเป็นอาชีพเสริมที่ผู้สูงอายุที่ว่างจากการทำงานเนี่ยก็จะมา ทำงาน อันนี้เป็นอาชีพเสริมค่ะ ก็มีการทอผ้าซึ่ง เป็นผ้าลายโบราณค่ะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นสิ่งที่ป้าเขาต้องการที่จะสืบทอดไว้ ซึ่งในปัจจุบันก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะหายไปเยอะมาก ป้าคะ อันนี้ลายอะคะมีชื่อลายหรือเปล่า มีชื่อด้วย โชค ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายเยอะๆ
Come te può capì chi te va bene? Se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo.
ค่ะและนี่คือเป็นผลิตภัณฑ์อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของกลุ่มแม่บ้านทอผ้าลายโบราณนะคะ นี่เรียกว่าผ้าขาวม้า5สีนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างจาก ที่วางขายทั่วไปคือแบบ มี5สีแล้วมีความสวยงามมากกว่าค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ผ้านุ่งลายตีนจกค่ะ ซึ่งพอทำออกมาสำเร็จรูปแล้วจะเป็นในรูปแบบของผ้าถุงค่ะ แล้วก็จะมีในรูปแบบของเป็นผ้าสบายค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมากค่ะ
ส่วนนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายค่ะ ที่นำมามัดนะคะ แล้วก็เอาไปถักทอเป็นผ้ามัดหมี่ค่ะ
นอกจากผ้าทอจะใช้เป็นเครื่องแต่งกายแล้วนะคะ ยังใช้ทำเป็นหมอนได้ด้วยค่ะ นี่คือหมอนสามเหลี่ยมหรือเรียกว่าหมอนเท้า ใช้เป็นในงานพิธีรับไหว้ของฝ่ายชายได้ค่ะ
และนี่นะคะเป็นหมอนขั้นค่ะ และส่วนนี้เป็นหมอนขิดค่ะลายบาทเป็นสินค้า handmade นะคะอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่ากับสินค้าด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะจากวันนี้นะคะที่เราได้มาศึกษาดูงานกันที่ กลุ่มแม่บ้านทอผ้าลายโบราณที่ดงอู่ทองนะคะ ก็คือเราจะเห็นได้ว่ามีการอนุรักษ์ลายผ้าลายโบราณต่างๆ ที่ในสังคมไทยส่วนมากนี้ก็จะสูญหายไปเยอะแล้ว ซึ่งก็เป็นสิ่งดีมากที่ทางกลุ่มแม่บ้านที่นะคะได้มีการอนุรักษ์ไว้ แล้วก็ได้มีการทำเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ ส่งออกสู่ตลาดนะคะซึ่งก็ทำให้ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนไทยก็ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ต้องวันนี้ต้องบอกว่าเราก็ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยเยอะมากๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่นี่ด้วย แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ส่วนช่วยให้เรานำมาอัดรายการในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Yeah. Yeah. When I walk on by, girls be looking like Debbie Fly. I pimp to the beat, walking down the street and my new the freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out control. It's Redfoo with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่
Girl, look at that body.
นี่ก็เป็นผ้าขาวม้าห้าสี เป็น
I work out when I walk in the spot.
เอกลักษณ์ ของ กลุ่มแม่บ้านนี้ ค่ะ
This is what I see.
แล้วก็
Everybody stops.
เล่าค่ะ
จะมีรูปแบบเป็น ผ้านุ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเป็น สบายค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม
ยังใช้เป็นหมอนสามเหลี่ยมอีกด้วยค่ะ
แล้วก็
Yeah. When I'm at the mall, security just can't buy them all.
สีผลิตภัณฑ์ ค่ะ ค่ะ แล้วก็
And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks.
หมอนสามเหลี่ยมนะคะ ค่ะ
This is how I roll. All my ladies is top, yeah. Get into the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service.
ค่ะ นี่ ก็เป็นการทอผ้าลายตีนจก
Wow.
นะคะ
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out.
แล้วก็ หมอนสามเหลี่ยมนะคะ ค่ะ
Stop จะต้องไปแล้ว
หมอนสามเหลี่ยมนะคะ ค่ะ
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
หมอนสามเหลี่ยมไม่ต้องพูดแล้วเมย์มันพูดแล้ว
ไอ้ก็มันตั้งอยู่ไง
ก็แค่วางเป็น prop เฉยๆ
แต่ทุกคนมองหน้ากูทำไมเล่า
เอาใหม่เอาใหม่
I'm sexy and I know it. Check it out. Check it out. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah, yeah. Do the wiggle, man. I do the wiggle, man. Yeah. I'm sexy and I know it. Hey. Yeah.